หลังจากเข้าร่วมโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME จังหวัดชัยนาท บริษัทบุญชื่นโรเวราจำกัด เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดชัยนาทในเวลานี้ ที่ประสบความสำเร็จครอบคลุมทุกด้าน ทั้งในด้านนำส่งจำหน่ายเนื้อว่านหางจระเข้สด ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนอกพื้นที่ ด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากมาย และด้านการตลาดออนไลน์แบบครบวงจร ปัจจุบันมีผลประกอบการจำนวน 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อเดือน กลายเป็นอาชีพที่มั่นคงให้กับสมาชิกทุกคนได้อย่างยั่งยืน สร้างความภาคภูมิใจให้กับทุกคนในกลุ่ม ที่อดทนสู้จนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ โดยอยากขอบคุณสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชัยนาทที่ไม่เคยทอดทิ้ง และยังคอยสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมพวกเขาอย่างเต็มที่มาโดยตลอด
โอ้โหขอบคุณหัวหน้าปุ๋ยขอบคุณน้องพลอยที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ถ้าไม่มีสภานะคะวันนี้เราผลิตภัณฑ์เราคงไม่จำหน่ายได้ทุกวัน เมื่อเช้าเขาก็ส่งโทรมาเอายาสระผม2 ชุดเอาสบู่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะมันทำให้เพราะว่าสภาเป็นคนถ่ายสดเราไปไลฟ์ไปให้เขารู้ว่าตรงเนี้ย ตำบลวังหมันมีที่เดียว ที่ขายของอยู่ตรงนี้และเขาก็เลยรู้จักว่าบุญชื่นอโลเวล่าเกิดจากสภานะคะ
ปัจจุบันบริษัทบุญชื่นโรเวราจำกัดกำลังเร่งขยายกิจการให้กว้างขวางขึ้น โดยการเชิญชวนเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ไม่สามารถปลูกข้าวทำนาได้ กลายเป็นที่ดินว่างเปล่า ให้กลับมามีอาชีพ มีรายได้ โดยหันมาปลูกต้นว่านหางจระเข้แทน เพียงติดต่อขอซื้อพันธุ์จากบริษัทบุญชื่นโรเวราจำกัด กลับไปปลูกในพื้นที่ของตนเอง แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้นำกลับมาขาย
อยากจะให้เกษตรกรที่สนใจนะคะ เนื่องจากว่าการประกอบอาชีพเรานะในเชิงเดี่ยวการทำนาส่วนมากจะยึดแต่การทำนาเป็นหลักนะคะ ข้าวเนี่ยมันก็จะมีราคาขึ้นราคาลงนะคะและช่วงนี้ยิ่งข้าวมีราคาลงด้วยนะคะ ประกอบกับเจอปัญหาภัยแล้ง แล้งซ้ำซากน้ำไม่มีน้ำไม่ทั่วถึงนะคะในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเราเนี่ยมีหลากหลายมีหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะ อยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรจังหวัดชัยนาทท่านลองเปิดใจเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนอาชีพการทำนาและหันมาปลูกหารายได้เสริมนะคะโดยการปลูกว่านหางจระเข้ก็ได้ค่ะหากท่านสนใจนะคะสามารถเข้ามาติดต่อที่กลุ่มได้นะคะค่ะซึ่งขณะนี้ทางกลุ่ม เรายังมีผู้ที่ ลูกกลุ่มอะค่ะยังไม่มากเท่าไหร่นะคะ อนาคตหากว่าสนใจเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งให้กับครอบครัวนะคะ
ถือเป็นกลุ่มเอกชนที่แข็งแกร่งมากกลุ่มหนึ่ง อดทนสู้จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธรรมดา กลายมาเป็นบริษัทบุญชื่นโรเวราจำกัด ที่ประสบความสำเร็จในการปลูกต้นว่านหางจระเข้ส่งจำหน่ายให้กับโรงงานอุตสาหกรรมมากถึง 4 แห่ง หากเกษตรกรท่านใดที่มีความสนใจ ที่จะสร้างอาชีพ หรือรายได้เสริมจากที่ดินของท่าน สามารถติดต่อผ่านสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชัยนาทหรือติดต่อโดยตรงได้ที่บริษัทบุญชื่นโรเวราจำกัด เรายินดีที่จะแบ่งปันความรู้ที่มี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวจังหวัดชัยนาทให้มีอาชีพและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นร่วมกัน
บุญชื่นอโลเวล่า